ดูความดี
สวัสดีครับ
ร้อยทั้งร้อย
ดูวัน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 เมื่อกี้เขาเป็นดีอาร์ตอยู่นะวันนี้เขาจะเป็นดีเพสซี่
ไม่นี่นี่
เอาเรื่องให้เรื่องมา
โอเคเริ่มนะ
ไปเลยนะคะ พี่น้ำพริกเริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
อ่ะ PERSES วันนี้มา
เอาทักทายแบบ PERSES ก่อนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเรา PERSES สวัสดีครับ
วันนี้ร่วมงาน Oreo เป็นไงบ้างคะวันนี้มาโชว์ step กัน
ผมก็จริงๆ happy มากครับดีใจมากเพราะว่าเรารู้จัก Oreo กันอย่างดีแล้วมันเป็นอย่างดีแล้วแล้วก็กินตั้งแต่เด็กบิดชิมครีมจุ่มนมนี่คือโตมา
ใช่ครับ
สิ่งนี้เลยครับผมก็ดีใจมากที่เขาได้ออกรสชาติใหม่ แล้วก็ได้บอกว่าได้ทำ collab กับทาง BABYMONSTER ด้วย
ครับ
ก็
มีรสในใจกันไหมมีรสชาติในใจกันไหม
ผมชอบรส original อยู่แล้วครับใช่แต่ต้องเปิดใจกินรสใหม่อยู่ดี เพราะว่าเขาออกมาเราก็ต้องแบบลองชิม แล้วก็อร่อยจริงๆมัชเมลโล่ครับ
คือรสอะไรนะ
แต่พี่อยากรู้ว่ากิตตินได้ดีดกลุ่มนึงตอนอายุกี่ขวบ
โห จำไม่ได้เลยอ่ะ
อยู่นะ
คือตัวเท่าฝาหอยเลยล่ะครับ ใช่
เขามีแต่อย่างอื่น
เปรียบเทียบวัยรุ่นอยู่นะ
ตัวเท่าฝาหอย
เราชอบกิน Oreo กับอะไรบางคนชอบจิ้มจุ้มนม
จิ้มจุ่มนมเหรอครับ ชอบกิน Oreo กับอะไร
ผมชอบกินเป็นเมนูแบบปั่น
เออน้ำปั่น
สดอะไรเงี้ย Oreo ปั่น
Oreo ปั่นน้ำปั่น
ก็อร่อย
ผมชอบกินกับกล้วย
เฮ้ย
มันให้ feel แบบบานอฟฟี่ ให้ feel เหมือนบานอฟฟี่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
รวมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับกินด้วยกันกับนม
ชอบกินกับขนมปัง ขนมปังแล้วก็ประกบ Oreo แล้วก็กัด
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ว้าว
เนี่ย
ผมชอบกินคนเดียวครับผม
จบจบ
ไม่ต้องแยกย้าย
ไม่กินเวลาอ่านหนังสือ
ขอเจาะลึกรสใหม่นิดนึงมัชเมลโล่มันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับคือตัวมัชเมลโล่บอกว่ารสชาติเนี่ยมันเป็นไส้ที่ให้ความหวานกำลังพอดี แล้วก็นิ่ม แล้วก็เป็น texture ใหม่ๆ คือยังคงความเป็น original ของ Oreo อยู่ แต่ว่ามีกลิ่นหอม แล้วก็มีความหวานที่มันหวานขึ้นมานิดนึงครับผมใช่แล้วก็มีลายด้วย มีลายของน้อง BABYMONSTER ที่เขาบอกว่าเขาออกแบบกันเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วมันจะมีแบบการ์ดด้วยแบบว่าถ้าแบบแฟนๆแบบ Monstiez ทุกคนถ้าได้การ์ดไปหรือว่าแบบได้แบบ Oreo น่าจะแบบสนุกว่าแบบเอ๊ะเปิดมาจะได้ลายของใครนะอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เราก็ลองไปแล้ว
ลองไปแล้วใช่ครับ
ได้ใครบ้าง
อุ้ย น้องน้องชิคิต้าออกน้อยสุดเลยเป็นตัว secret
เป็นใบแลเหรอใบแล
ใบ rare ใบ rare ครับผม
อยากให้เราฝาก Oreo หน่อยค่ะ
ครับผม
ครับผมก็ขอฝาก Oreo รสชาติใหม่ด้วยนะครับผมแต่ว่าเป็นรสชาติที่ collab กับทาง BABYMONSTER นะครับรสชาติ Marshmallow ครับแล้วก็งานของงานที่เนี่ยยังมีจัดเรื่อยๆเลยครับผมก็สามารถมาร่วมกิจกรรมแล้วก็มาสนุกได้ครับ
ครับผม
อ่ะฮอตมากช่วงนี้ออกงานแทบทุกวันเลย
7 วันออกไปแล้ว8 วัน
ว้าว
เจอวันที่10แล้ว
ดีใจครับ happy ที่ยังมีงานอยู่
energy เราล้นเหลือขนาดนั้นเลยเหรอ
วิสบายมากพี่
ใช่ครับสบาย
สบายเนอะ
สบายครับ
สบาย
ใช่
วันก่อนเราอาจจะถามเยอะวันนี้มีเรื่องอะไรจะพูดพูดได้เลยนะ
อาจจะหมดเรื่องถามแล้ว
วันนี้เอาอย่างนี้วันนี้อยากคุยอะไรพวกพี่คุยสิ
ได้เลยครับ มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมอีกไหมครับพวกพี่ เกี่ยวกับเรื่องแบบเฮ้ยเรื่องการชีวิตประจำวันพวกผมช่วงนี้ทำอะไรพวกแบบว่า hobby อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ตื่นนอนกี่โมง
วันนี้เหรอครับ
เมื่อเช้าคุณไปวิ่งมาไง
ผม6 โมงครับผมใช่ครับไปวิ่งมาที่สวนเบญครับ
ตื่นเพื่อมาวิ่ง
ใช่ตื่นมาวิ่งอ้าวตื่นมาทำอะไรล่ะ
แล้ว
ตื่นเพื่อมาวิ่งครับใช่มาวิ่งประมาณ7 โลแล้วมั้งครับใช่
ชวนเพื่อนๆไหมหรือว่าเราคนเดียวเลย
อ๋อมีเพื่อนคนหนึงเป็นนางแบบคนหนึงใช่ครับใช่ชีกำลังแบบว่า IF อยู่ใช่เราก็เลยแบบว่าเอ้ยเราเป็นเพื่อนเขา
เหมาะกับเป็นคนไทยดี
อะไรนะครับ
เหมาะกับเป็นคนไทย
เหมาะเป็นคนไทยเพราะว่า
ไปเรื่อย
ว่า
ซึ่งคนอื่นก็ตื่นเช้าเหมือนกันแหละ
คนอื่นน่าจะตื่นเช้า
นี่ไงคนตื่นเช้า
ผมตื่น6:30 นไปฟิตเนสครับ
ไม่ใช่ไม่ได้นอนเพราะอะไรออกกองอยู่
วันนี้ไม่ได้นอน
ผมนอนแล้วนอนแล้วแบบว่านอนแล้วก็รีบตื่นขึ้นมาแต่งหน้าทำผมแล้วก็ไปออกกองแล้วก็มางานนี้เลยครับวันนี้ใช่
เสร็จกองกี่โมงเมื่อคืน
เสร็จกองประมาณตี 3กว่าๆใช่
แล้วตื่นกี่โมงตื่นกี่โมง
ตื่น8 โมงใช่
แต่งหน้า
ได้นอนอยู่ใช่ไหม
ใช่แน่นอนอยู่
balance เวลาพักผ่อนกันยังไงอะแต่ละคน
อุ้ยตอนนี้เละเทะเลยครับ
แล้วแต่วันเลยครับ
เอาใช้ว่า
พี่ปาล์มทำไงพี่ปาล์มทำไงจัดสรรเวลายังไง
ผมแล้วแต่วันเลยครับแบบบางวันก็ถ้าเลิกดึกก็จะนอนน้อยหน่อยอะไรเงี้ยเพราะช่วงนี้ก็เลี้ยงแมวเนาะเป็นพ่อแมวก็ต้องตื่นเช้าเผื่อเวลามาหน่อยแล้วก็มีเรียนเช้าทุกวันเลยครับเทอมนี้
แล้วมี plan จะส่งลูกเข้าแบบระบบการศึกษาไหมครับ
โรงเรียนแมวไง
เรียนแมวเหรอ
ใช่วางแผนยังไงบ้างกับลูกๆทั้งสองคนว่าอยากจะให้เรียนโรงเรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ยมีคิดบ้างไหม
ใช่
เป็นผู้ปกครองเนี่ยเขาจะวางแบบ budget ไว้สำหรับแบบว่าลูกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
แต่ยังโมจิเห็น
มองอนาคตลูกอนาคต
โมจิเรียนที่บ้านนี่เรียนที่บ้านผมสอนเองแล้วเดี๋ยว
ตามสอนเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวส่งทำงานเลย
ยังไง
ลูกต้องออกมาดีแน่ๆฉลาด
เราพยายามสอนให้น้องแมวพูดภาษามนุษย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
สอนไปกัน
ทุกวันนี้ก็ยังคุยอยู่ครับ
คนไทยมากเลยครับพูดไปเรื่อย
ตอนนี้ลูกจำหน้าได้หรือเปล่า
จำได้ครับจำได้ครับ ลูกแบบตื่นมาแล้วต้องมาปลุกเช้าครับ
ชื่ออะไรตัวนั้นชื่อเมจิอะไร
เอ้ยจูเน่โมจิกับจูเน่
จูเน่
ลูกกับเราใครพูดเยอะกว่ากันคะตอนนี้
ใครกวนวะ
เหมือนตอนนี้จะไม่มีใครพูดกันในห้อง
แมวเงียบแล้ว
introvert หมดเลยครับ
ล่าสุดแมวเงียบ
แต่อันนี้มันพักที่
อันนี้อะไร
ได้เต้นสักที
ใช่ครับผมก็
วันนี้อึดอัดมา
อัดไม้หลายงานแล้วที่แบบไม่ได้ขยับร่างกาย
ใช่ ครับ ก็คือจริง ๆก็อยากเต้นทุกงานแต่ว่าแบบที่ผ่านมาก็เหมือนแบบพักก่อนให้มันแบบได้ที่ อันนี้รู้สึกว่าเริ่มได้ที่แล้วก็เลยอ่ะกลับมาเฉยฉายเหมือนเดิมครับ
แสดงว่าวันนี้หมอคุณหมออนุญาตแล้ว
อะไรนะครับ
คุณหมออนุญาตแล้ววันนี้
ถามทีละคนได้นะครับเปิดโอกาสเลยนะ
ยังคือจริงๆหมอก็อยากให้พักอยู่แหละแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะได้แล้วแหละ
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างนั้นนานๆได้ออก step เนี่ย
ก็จริงๆคิดถึงแบบว่าอยากเต้นทุกครั้งจริงๆถึงนั่งอยู่ผมก็เต้นอยู่ในใจลึกๆอะไรอย่างเงี้ย
แบบใหม่นะ
มันไม่ได้นั่งอยู่เฉย
แต่วันนั้นไม่ได้ในใจนะวันนั้นหนูก็ลุกขึ้นเอง
ๆอ๋อมันแบบทะลุใจออกมาเลยพี่ออกมาข้างนอก
มันต้องระวังอะไรขึ้นอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยช่วงก่อนจะถึงคอนเสิร์ตนะตั้งเดือน
คิดว่าน่าจะเน้นเรื่องการพักผ่อนกับดื่มน้ำให้เยอะๆนะครับผมซึ่งยากยากใช่ยังทำไม่ได้เลย
ดื่มน้ำวันละ8 ชั่วโมงนอนวันละ8 แก้ว
โดยประมาณอะไรประมาณนั้นใช่ครับ
คนอื่นอ่ะห่วงเรื่องสุขภาพบ้างไหมคะเพราะว่า
ภาพเหรอครับ
ผ่อนจะไม่ดีพอ
แต่เขาออกกำลังกายกันอยู่แล้วนะในฝั่ง
ของพวกผมสามคนที่เรียนจบแล้วก็อาจจะหาเวลานอนได้เยอะกว่าน้องๆน้องๆแบบต้องตื่นไปเรียนก็สู้ๆนะ
ตบไหล่
ขอบคุณนะ
อะไรไม่ได้
ขอบคุณนะช่วยได้เยอะเลย
กินเป็นไรเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้
กินตินง่วงหรือเปล่า
ฟังอยู่ครับ
อยู่กับอะไรคำถาม
ฟังอยู่ว่าพวกเขาพูดอะไรบ้างเพราะเมื่อกี้ผมพูดไปเยอะละ
เปิดโอกาสไงวันนี้อยากคุยอะไรก็แชร์กันเนาะ
ได้ครับแล้ววันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ
เลยเหรอ
อย่างนั้นเลยอย่าพึ่งค่ะ
โอเคอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะ
มีอีกงานนะ
โอ๊ยตายละ
แต่ละคนเสียดายชีวิตช่วงวัยรุ่นของตัวเองไหม
นี่ไงคุณดราม่าเลยนะดราม่า
ทิปฟ้าทิปฟ้า
ทิปฟ้าดูไหมว่าจะตายไหมหรือเปล่าตายไหม
ไม่ได้เลยอ่ะเริ่มก่อนเลยใครดี
คุณรู้สึกเสียดายช่วงชีวิตวัยรุ่นไหม
เอาเอ้ยผมเหรอ ผมจริง ๆก็มีบาง moment ที่รู้สึกว่าเออเราอยาก enjoy กับเพื่อน แต่ว่าคือตอนนี้ผมกำลังพยายาม balance อยู่ว่าอยากให้เราสามารถแบบทำงานไปด้วยได้ แล้วก็เรายังได้แบบความทรงจำหมายเขาเรียกว่าเหมือนแบบได้ประสบการณ์กับการทำงานในชีวิตจริงกับ PERSES ด้วย แล้วก็ในฐานะเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ก็กำลังเรียนหนังสืออยู่ด้วยผมกำลังพยายามทำให้แบบ two lives แบบเดินไปด้วยแบบพร้อม ๆ กันอยู่เพราะว่า เคยคือผมว่าเป็นเด็กที่โตมาในยุคโควิด ช่วงมัธยม แล้วมันต้องเรียนออนไลน์แล้วแบบแม้แต่ปัจฉิมผมยังต้องปัจฉิมออนไลน์อะพี่ใช่แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเสียดายมากเลยแบบช่วงม .6 เป็นช่วงที่ทุกคนจะแบบฉันคิดถึงเพื่อนนะแต่ว่า moment ของผมคือแบบนักเรียนจบม .6 แล้วนะกดออกซูมปึ้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเราอยากจะ enjoy ทุก moment หลังจากนี้ให้ได้มากที่สุดใช่ครับ
ครับ
ของผม ที่จริงก็เสียดายแหละครับด้วยความที่แบบเราก็เป็นวัยรุ่นเนาะแล้วก็อยากเจอเพื่อนอยากไปเล่นกับเพื่อนแต่เวลาเพื่อนไปเที่ยวกันเราก็อยากไปด้วยอะไรเงี้ยครับแต่เราก็จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าแบบเพื่อนคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ผมอาจจะเป็นคนที่ ทำงานมาก่อนอยู่แล้วแบบช่วงมปลายผมก็จะเรียนกศนอะไรเงี้ยครับก็จะไม่เรียนแบบภาคปกติเหมือนคนอื่นก็ได้เป็นความชินแล้วมั้งครับแบบเคยชินแล้วด้วยความที่แบบเพื่อนก็เข้าใจด้วยว่าเราทำงานอะไรเงี้ยเพื่อนก็คอย support แบบคอยตามงานให้คอยบอกว่าแบบวันนี้มีการบ้านอะไรเพื่อนก็แบบคอยช่วยอยู่ตลอดก็ ขอบคุณเพื่อนครับที่ช่วยกัน
ของผมก็
เอาเราจบแล้ว
แบบเพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันเราแบบไปเที่ยวแล้วเราต้อง
โอ้โห เพื่อนมีทั้งไปเที่ยวทั้งแบบว่าแต่งงานมีลูก
จริงเหรอ
ใช่มีลูกแล้วแล้วก็เราได้ไปเจอแบบหลานเงี้ยคือ ตอนแรกตอนนี้เราเจอหลานเราดีใจมากเราแบบอุ้ยโหน่ารักจังเลยเราอยากเปย์หลานคนนี้จังเลยอะไรเงี้ยอยากเล่นด้วยสักพักก็เริ่มมานั่งคิดกับตัวเอง ที่เราอยู่ในยุคที่เพื่อนมีลูกแล้วเหรอเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ มันเป็นประสบการณ์ชีวิตใหม่ ๆ แล้วก็เป็นภาพใหม่ ๆ ที่ กำลังแบบว่ากำลังปรับตัวอยู่เป็นการเวลาเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับผมก็ผมรู้สึกว่าโชคดีที่มาเริ่มทำงานตอนแบบเรียนจบแล้วก็เลยรู้สึกว่าเรายัง ผ่านช่วงนั้นมาแล้วแล้วมันคือช่วงที่เราแบบสามารถเต็มที่กับงานได้เต็มที่ครับผมก็เลยอาจจะไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นใช่
จริงพี่เนยพูดถูก
เหรอ
จริงครับ
พี่เกียรติเลย
ไม่เสียดายเลยนะครับเพราะทุกวันผมทำดีที่สุดแล้วครับ
30 วิลงเลย
ถ่ายรูปได้ไหม
แต่พี่อยากรู้อย่างเดียว ตอนนี้มีเวลาซ้อมคอนเสิร์ตกันไหมคะ
ถ้าถามว่าตอนนี้ตารางจัดเสร็จแล้วเรียบร้อยแต่รอให้เราเนี่ยลงไปในล็อกนั้นตอนนี้ครับ
อ๋อเหลือแค่นั้นเลย
ใช่รอเราเนี่ยแหละลงไปซ้อม
ตารางรอเราแล้วตอนนี้
ใช่ตารางรอเราอยู่แล้ว
เราต้องซ้อมหนักขนาดไหนสำหรับคอนเสิร์ต
เรียกได้ว่าอัดอัดอัดปุ๊บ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 ไปเลยแบบทุกวันวันละแบบ10 ชั่วโมงเลยครับใช่เป็นแบบนั้นเลย
แล้วศิลปินรับเชิญล่ะครับ
จันทร์ถึงศุกร์นี่ฟัง
วันศุกร์เนาะวันศุกร์แล้วกัน
ไม่มีเรื่องถาม
พี่เนยแก้เร็ว
แต่เรา brainstorm กันแล้วใช่ไหมว่าอยากเห็นภาพคอนเสิร์ตออกมาเป็นยังไง
เรียบร้อย
แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คือมีการประชุม
พี่เนยไม่ได้พูดเลยอ่ะ
เมื่อกี้มีข้างหลังกระซิบมาครับผมว่าเป็นตารางแบบว่าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับผม ใช่
ใช่
แค่นี้แหละ เช้าถึงค่ำเลย
เช้าถึงค่ำเลย
ตารางใครยากสุด ห้าคนใครยากสุด
ก็น่าจะเด็กๆสองคนนี้
นี่ดูมือด้วยชี้เมื่อกี้
เพราะว่าน้องเรียน
เรียนไง
เฮ้ยแต่ผม
การศึกษามันมาด้วย
ผมเรียนน้อยกว่าปาล์ม
เรียนทุกวันเลย
เหมือนเราสะใจ
ปาล์มนี่เราเป็นตัวปัญหาแล้วเนี่ย
ใช่เราก็ยังมาซ้อมตอนเย็นได้ไง
เขาใช้เวลาน้อยกว่าเราไง
โอเคนะ
บอกว่ามันสุกร์อีกอ่ะงั้น
เดี๋ยววันศุกร์มาเจอกัน
ครับ See you on Friday ครับ
นี่รูปถ่ายเผื่อวันศุกร์ได้เลยนะครับ
นี้นะคะมือถือตรงนี้นะคะหนึ่ง
เดี๋ยวให้ AI ช่วยเปลี่ยนชุด
อันนี้คือพรุ่งนี้
นี่ตัวร้อน
ดีกินเป็นช่วยป่วยเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวกินกลับไปนะนอนเอาแผ่นเจลแปะหน้าผากบ้าง
ยังซ้อมเต้นอยู่เดี๋ยวกลับไปซ้อมเต้นต่อครับ
สอนเป็นต่อ
อ่ะให้ถ่ายอ่ะฮะ
แนนอยู่ไหนเนี่ยแนนตัวแทนหน่อยสิเพราะทางข้างถ่ายไม่ได้
พี่แนนถ่ายกลางหน่อย
เขาฉาย
PERSES ตรงนี้นะ PERSES ตรงนี้นะหนึ่งสองสาม
เรื่องนาโอเป็นเวลาเล่น
ขอบคุณค่ะขอบคุณนี้ด้วยค่ะ
ได้ไหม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 
จ๋า ทุกคนทุกคนก็งานก็นั้นมือถือสีม่วง
จ้า
อ่ะทำไอโฟน17